สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธฤตรัตนาอเนกชัย อยู่โรงเรียน อัสสัมชัญแผนกประถม วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง มอนสเตอร์ผู้กล้าล่าปีศาจ เมืองมอนสเตอร์เป็นเมืองที่มีแต่มอนสเตอร์ใจดี และ แต่ละตัวนั้นก็มีความสามารถพิเศษแตกต่างกันไป และมอนสเตอร์ทุกตัวก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เหล่าปีศาจจึงอิจฉา จึงหาวิธีทำลายเมืองมอนสเตอร์ ลูกน้องจึงทำตามแผนโดยการแปลงร่างเป็นพายุเข้าพัดเมืองมอนสเตอร์ เจ้าเมืองจึงต้องหาผู้กล้า มากู้ภัย แล้วเจ้าเมืองก็ได้ผู้กล้ามาสี่คน ได้แก่ บิ๊กเมา สามารถเป่าลมได้แรงดังพายุ เอียรี่สามารถฟังคลื่นเสียงได้ในระยะไกล อาร์มี่สามารถยืดแขนได้ตามที่ต้องการ และเรอายสามารถมองได้รอบทิศทางและไกล ผู้กล้าทั้งสี่จึงไปต่อสู้กับลูกน้องปีศาจโดยให้เรอายคอยบอกทิศทาง แล้วให้บิ๊กเมาเป่าลมใส่ ลูกน้องปีศาจ ส่วนเอียรี่คอยฟังเสียงของลูกน้องปีศาจแล้วให้อาร์มี่จับตัวลูกน้องปีศาจ และลูกน้องปีศาจ ก็ยอมแพ้และยอมออกจากเมืองมอนสเตอร์ เมื่อหัวหน้าปีศาจเห็นว่าลูกน้องตัวเองยอมแพ้ จึงแปลงร่างให้ตัวเองเล็กลงและขุดหลุมหนีไป เอียรี่ จึงต้องตามหา ตัวหัวหน้าปีศาจโดยให้ เอียรี่ คอยฟังเสียงของหัวหน้าปีศาจ แล้วเธอก็เจอที่ซ่อนแต่เธอก็ไม่สามารถมองเห็นตัวหัวหน้าปีศาจได้ จึงให้เรอายมองลงไปในหลุม แล้วเธอก็เห็นหัวหน้าปีศาจแต่เธอก็ไม่สามารถจับตัวหัวหน้าปีศาจได้เพราะแขนของเธอสั้นเกินไป จึงให้อาร์มี่ยืดแขนลงไปจับตัวหัวหน้าปีศาจ แต่เมื่อหัวหน้าปีศาจเห็นมือของอาร์มี่ จึง ขุดหลุมลึกลงไป เพื่อหนีมือของอาร์มี่ แต่ยิ่งหัวหน้าขุดลึกลงไปเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องผจญความความร้อนใต้ผิวโลก จนในที่สุดหัวหน้าก็ทนความร้อนไม่ไหว จึงแปลงร่างเป็นพายุ สว่านขึ้นมาบนพื้นดิน ทำให้อาร์มี่ ไล่จับ ตัวหัวหน้าปีศาจไม่ทัน มอนสเตอร์ทั้งสี่จึงต้องวางแผนกันใหม่โดยให้เลอายและเอียรี่คอยเป็นหูเป็นตาให้กับบิ๊กเมาส์และอาร์มี่ แล้วให้บิ๊กเมาส์ เป่าลมใส่หัวหน้าปีศาจจนทำให้ตัวหัวหน้าปีศาจอ่อนแรงลง แล้วให้อาร์มี่จับตัวหัวหน้าปีศาจ จน ทำให้หัวหน้าปีศาจยอมแพ้ และยอมออกจากเมืองมอนสเตอร์ เจ้าเมืองจึงจัดงานเฉลิมฉลองให้แก่ผู้กล้าทั้งสี่แล้วเมืองมอนสเตอร์ก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง จบแล้วครับ